ดีค่ะ พี่น้องเอ้ย เพิ่งไปจ่ายตลาดมานะคะ ไปจ่ายอาหารมาพี่น้อง เมารถมา เมารถอีกแล้วข่อยเมารถอีกแล้ว ข้าวไหมคะพี่น้องเขาทอดเขาทอด ช้อปปิ้งมาไปซื้อของมานะคะ เพิ่งมาถึงเมารถพี่น้องเมารถ ได้หวดด้วยนะคะ พี่น้องได้หวดไหมพี่น้องได้หวดไหมนะคะ ได้หวดไหม โอ้ยไปเอาเขามาไว้พี่น้อง ย่านเขามันเบิดที่จากไปเอาเขามาไว้เด้อพี่น้องเขามาไว้เด้อ นักนักนัก พี่น้อง ได้ข้าวมานะคะข้าวมานะคะ ได้ข้าวมาพี่น้องเอ้ย ได้ปลาทูปลาทู ไปไปไปซื้อของถูกมานะคะ ไปซื้อของถูกมานะคะพี่น้องเอ้ย ไปแบก ไปแบกผักมา เป็นน้องถุงเด้อพี่น้องเด้อไปแบกมาผักเป็นน้องถุงเป็นกระสอบกระสอบนะคะ กระสอบนะคะ มาเด้อมากินตำ ตำหมักทั่วพี่น้อง ตำถั่วด้วยกันนะคะ กลับบ้านเรา รักรออยู่ พี่น้องเอ้ยบ่สร้างบ่สร้าง เฮ็ดถุงบ่เป็นพี่น้องบ่สร้างหลาย หนึ่งถุงแล้วนะคะ มาคำแปรนะคะกินมาคำแปรน้ำรสพี่น้องเมารส กินคำแปรน้ำรส ปลาสลิดนะคะสิแซ่บบ่บุพี่น้องมันปลาสลิดปลาเข็งบ่ฮู้ บ่ฮู้ว่าปลาสลิดหรือปลาเข็งนะคะ อันนี้เมนูปลานะคะบ้านนี้เมนูปลานะคะ บ้านนี้เมนูตะปลาพี่น้องกินปลาแล้วจะได้ฉลาดนะคะ แล้วก็ไส้กรอกขอนแก่นนะคะ อันอันอันสอขอนแก่นนะคะ แล้วก็เจนนะคะ เอ๊ะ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 หอยนะคะหอยนะคะ หอยเชอรี่นะคะหอยเชอรี่พี่น้องมาหลับ ลาบเจ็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 บ โอ้ย หมดแล้วไปแล้วบ่หูพี่น้องเอ้ย ยาวเหยียดพี่น้องบินยาวเหยียด หมดแล้วไปได้พี่น้อง ปื๊ดพี่น้อง แปดร้อยพี่น้อง เบิดแปดร้อยพี่น้องเอ้ย ยาวเหยียดเลยนะคะ กลับบ้านเราพริกพริกพริกผักอีตูผักอีตูพี่น้อง มื้อนี้จะมากินลาบหอยนะคะลาบหอยกันเด้อพี่น้องเอ้ย ลาบหอยนะคะ ลาบหอยนะคะ มะเขือเทศ ตำถั่วนะคะมะเขือเทศมะขามเทศพี่น้องมะขามเทศมะขามแปรนะคะพี่น้อง ถูกๆนะคะถูกๆนะคะ สองแพ็คแล้วนะคะแล้ว ผักโหระพากินก๋วยเตี๋ยวเด้อพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะ เมนูก๋วยเตี๋ยวนะคะวันนี้ อันนี้น้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะสิลอง สิลองกินเมืองพี่น้อง สามสิบคนพี่น้องสามสิบคนนะคะน้ำก๋วยเตี๋ยวสิลองซุปเบิ้งนะคะน้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปนะคะ มันจะแซ่บไหมเอ่ย เมนูก๋วยเตี๋ยวนะคะครั้งแรกนะคะพี่น้องสั่งแรกได้นี่ ไม่เคยซื้อจักเทีย เห็นถุงมันสวยก็ลองอยากเบิ้งอยากกิน ทักทายนะคะเพื่อนๆมาดามบ่สบายมาสี่มือพี่น้องเมารถ บ่สบายมาสี่มือไปบ่ได้ออกกำลังกายมาหลายมือแล้วพี่น้องบ่ได้วิ่งมาหลายมือแล้วนะคะ บ่ได้วิ่งมาหลายมือแล้วสิไปวิ่ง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  กลับบ้านเรา รักรออยู่อ้ายเป็นหยังคุณป๋าซื้อให้นะคะ โอ้ยพี่น้อง กุ้งแดงกุ้งแดงนะคะโอ้ยคุณป๋าใจดีทุเตนทัก ชาระฮานทุเตนทักกันหลายพี่น้อง กูละ กูละคุณป๋าซื้อมาให้นะคะกุ้งนะคะ คิดอยากพี่น้อง อยากกิน แล้วก็กุ้งนะคะกุ้งนะคะ กุ้งเส้นน้ำแข็งพี่น้องกินนังก็กินเส้นน้ำแข็งเบิดดังโปกโปกโปกนะคะ แอปเปิ้ล คุณป๋าอันนี้อันนี้ถูกเมนูกล่องนี้เป็นอาหารคุณป๋านะคะ เมนูคุณป๋านะคะ เสร็จแล้วนะคะยาแก้เมารถพี่น้องเมารถนะคะ เสร็จแล้วค่ะอันนี้ร้านกีวีอาหารคุณป๋านะคะ เมนูอาหารมาดามตั้งหากไทยตั้งหากฝรั่งตั้งหากนะพี่น้องกินไผกินมันเด้อบ้านหลังนี่พี่น้อง ม่วนถุงมาเป็นพี่น้องเอ้ยเปิดปึ๊กปึ๊ก ความจำเสื่อม อืม ตายตายตาย พี่น้องเอ้ยวิ่นมานี่สามหามือนี่แหละพี่น้อง นั่งรถพอดีขึ้นแน่กะเดี๋ยวออกกำลังกายมื้อเช้าไปวิ่งออกกำลังกายนะคะออกกำลังกายแล้วก็ไปนั่งรถไปต่อเยอะเริ่มทำแมงทำแมงมาแล้วพี่น้อง แค่นะคะ อืม รักทุกคนเด้อพี่น้องรักนะคะ รักทุกคนพี่น้อง ส่วงบ่ได้ติดตามบ่ได้อัดวิดีโอพอมาดามเมารถพี่น้องมาดามบ่สบายนะคะรักนะคะอืมบ๊ายบาย แล้วก็อีตู อาหาร อาหารเกิดบ่พี่น้องเกิดบ่ เออ สอขอนแก่นนะคะ ทานด้วยกันนะคะแซ่บนัวนัวผักอีตู อันนี้ก็ปลาทูแค่ อันนี้ก็ปลาสลิดนะคะปลาสลิดเป็นตัวตัวเลยนะคะ ทอดใช้เกลือแซ่บๆกินแบบบ้านๆนะพี่น้อง เมนูบ้านๆนะคะ สอขอนแก่นนะคะไทยแลนด์นะคะบ๊ายบายอืมมาเด้อกินแหนมกันนะพี่น้อง กินแหนมกับมาดามด้วยกันนะคะอืมแซ่บเวอร์ บ๊ายบาย